อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับนี่คือภาพการรวมตัวของนักวิจัยระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องอายุยืนเผย4เคล็ดลับระดับโลกวิธีการแข็งแรงและอายุยืนมีความสุขรวมตัวกันที่เกียวโตเมืองทางโงะเพราะเมืองนี้มีคนอายุยืนเฉลี่ยแล้วเยอะที่สุดเยอะที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเขาสรุปผลวิจัยอย่างไรตั้งใจดู และนี่คือการเต้นต้อนรับของผู้สูงอายุในเมืองนี้ในเมืองนี้อยู่ที่ทางเหนือของเกียวโตชื่อเมืองทางโงะมีประชากรอยู่ไม่ถึง 50,000 คนก็คือ 49,517 คนเท่านั้นเองแต่มีผู้สูงอายุเกิน100ปีถึง115 คนถึง115 คนนั่นหมายถึงในประชากร 100,000 คนทั่วประเทศญี่ปุ่นจะมีแค่76 คนแต่ถ้าเมืองนี้มีประชากร 100,000 คนจะมีผู้สูงอายุเกิน100ปี230 คนเลยครับนั่นหมายถึงจำนวนความหนาแน่นของผู้สูงอายุเกิน100ปีมี3เท่ามี3เท่าของเมืองอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นครับก็เลยมีนักวิจัยกว่า10ประเทศเป็นคุณหมอเป็นการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องยามาวิจัยและสรุปข้อมูลให้เราฟังสั้นๆครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอาหารจำได้ไหมครับวันนี้เป็นตอนที่2จะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมครับก่อนอื่นขอบอกก่อนครับว่าบางคนบอกว่าผมไม่อยากอายุยืนใช่ครับคุณไม่จำเป็นต้องอายุยืนแต่ช่วงที่คุณมีชีวิตอยู่คุณแข็งแรงไม่ป่วยสรุปแล้วกลายเป็นว่าคุณอายุยืนโดยปริยายอย่างนั้นดีกว่าไหมครับเมืองนี้ก็เป็นแบบนี้ครับเขาไม่ได้ตั้งใจอายุยืนแต่เขาแข็งแรงอยู่ไปอยู่มากลายเป็นคนอายุยืนเหมือนกับอะไรครับเราไม่ตั้งใจที่จะรวยแต่ทำงานไปทำไปทำมามีความสุขกลายเป็นมีรายได้เยอะกลายเป็นคนรวยประมาณแบบนั้นครับเคล็ดลับ4ข้อครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอาหารนะครับแต่มาขึ้นข้อที่2ครับอันที่2คือปึ้งออกกำลังกายการออกกำลังกายมีอยู่2ข้อนะครับข้อที่1และข้อที่2คือข้อที่1ครับก็คือการเดินนะครับและข้อที่2คือแรงบีบของมือแรงบีบของมืออย่างนี้ครับกำแบกำแบนี่คือแรงบีบของมือครับคำถามคือเป็นเรื่องจริงไหมท่านบอกว่าเป็นเรื่องจริงเพราะรวบรวมข้อมูลมาหลายปีและจำนวนผู้สูงอายุหลายคนเป็นข้อมูลที่ใช้เวลาวิจัยมาเยอะครับแล้ววิธีการดูยังไงครับอย่างเช่นการเดินถ้าคุณเดินข้ามถนนแล้วข้ามไม่ทันนั่นหมายถึงว่าร่างกายคุณเริ่มอ่อนแอแล้วและแรงบีบของผู้ชายต้องไม่ต่ำกว่า28กิโลและผู้หญิงต้องไม่ต่ำกว่า18กิโลคำถามมีว่าทุกคนส่วนใหญ่จะไม่มีเครื่องวัดว่าคุณมีแรงบีบประมาณกี่กิโลถูกไหมครับดังนั้นดูง่ายๆคือว่าเวลาคุณเปิดฝาขวดเพชรเปิดยากอยู่หรือเปล่าถ้าคุณเปิดยากแล้วเปิดไม่ได้นั่นหมายถึงแรงบีบของคุณเริ่มน้อยแล้วครับดังนั้นจึงแนะนำให้เรามีการฝึกวิธีการฝึกทำยังไงอันที่หนึ่งก็คือนะครับทางเมืองทางโงเกียวโตส่วนใหญ่เขาจะมีไร่มีสวนมีนาแล้วเขาจะเดินเยอะครับและไม่พอข้างล่างนี้บอกว่าในจำนวนประชากรมีแค่ 40,000 กว่าคนมีศูนย์หรือยิมออกกำลังกายทางรัฐบาลจัดให้ถึง42ที่คำถามแล้วพวกเราควรจะทำไงมีอยู่3อย่างใหญ่ๆนะครับก็คือ1นะฮะออกไปเดิน2ให้ฝึกกำแบกำแบกำแบนะครับ3ให้เราฝึกยืดเส้นยืดสายครับให้เราฝึกยืดเส้นยืดสายครับอืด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 แบบนี้ครับยืดเส้นยืดสายนะครับถามว่าการเดินต้องเดินเท่าไหร่ครับนี่ครับดูเฉลี่ยประมาณ 9,900 ต่อวัน 9,900 นี่ถือว่าเยอะนะครับคนที่เคยเดินน่าจะเข้าใจใครใส่ในการมือถือจะวัดจำนวนการเดินนี่ 9,900 เยอะใช่ไหมฮะเคล็ดลับก็คือนะฮะให้เราเดิน 9,900 แบบไม่ต้องตั้งใจผมไปสัมภาษณ์คุณหมออีกคนหนึ่งเป็นคุณหมอรวบรวมข้อมูลของผู้สูงอายุอายุเกิน100ปี 1,000 คนปรากฏว่าเป็นข้อมูลที่คล้ายกันแต่ผู้สูงอายุถามว่าเขาออกกำลังกายไหมคนส่วนใหญ่บอกไม่ได้ออกกำลังกายเอ้าแล้วบอกให้เดิน 9,900 ได้ยังไงคำตอบเป็นอย่างนี้ฮะเขามีกิจกรรมโดยไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างเช่นมี activity ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นวันหยุดนะฮะให้เพื่อนๆเดินไปที่ห้าง แล้วไปดูของที่เราชอบดูนู่นดูนี่ดูนั่น แวะกินข้าวนู่นนี่นั่น แล้วกลับมาใหม่ ไปสวนสนุก ไปสวนดอกไม้ ไปขึ้นเขา มี activity แบบนี้เราจะเดินเยอะจนเราลืมว่าเราออกกำลังกายครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะฮะจำไว้ครับออกกำลังกายแบบไม่รู้ตัว เวลาไปสัมภาษณ์ผู้สูงอายุเกิน100ปีเขาบอกเขาไม่ได้ออกกำลังกายใช่ครับถ้าคุณตั้งใจออกกำลังกายยกน้ำหนักเดินนู่นเดินนี่วิ่งคุณจะรู้สึกเหนื่อยและคุณทำต่อเนื่องไม่ได้ครับวันไหนออกกำลังกายอีกวันหนึ่งออกไปเดินเล่นคุณจะมี activity ในการขยับร่างกายครับใช้วิธีแบบนี้ครับลืมบอกไปครับว่านี่คือข้อมูลของผู้สูงอายุนะฮะเดิน 9,900 แสดงว่าอะไรครับถ้าคุณรู้เรื่องนี้แล้วแล้วคุณเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของคุณเดินน้อยๆบ้านเราบอกว่าอายุเยอะแล้วอย่าให้เขาเดินเยอะให้เขาเดินน้อยๆนั่นหมายถึงคุณกำลังทำร้ายเขาอยู่ทำร้ายเขาอยู่ ถ้าคุณอยากให้เขาอายุยืนและแข็งแรงให้เขาเดินเยอะๆถ้าเดินเยอะๆเขาจะแข็งแรงและจะป่วยยากครับในนี้มีเขียนนะครับว่ากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นสภาพจิตใจก็จะดีขึ้นด้วย เวลาเราเดินจะมีเลือดไหลเวียนมากขึ้น เลือดไปเลี้ยงสมองเลือดไปเลี้ยงปลายนิ้วปลายเท้าทำให้เราแข็งแรงเราจะมีจิตใจที่สดชื่นและมั่นคงด้วยครับต่อไปเคล็ดลับข้อที่ 3 คืออะไรคำตอบคือตึง communication ผู้สูงอายุของเมืองนี้เขาจะมี communication เยอะครับนี่ครับเขียนว่ามีการแลกเปลี่ยนของกันเยอะครับบ้านนี้ปลูกผักบ้านนี้ปลูกผลไม้เอาผักมาแลกผลไม้มีการคุยกันมีความผูกพันกัน บอกว่าบางบ้านนะครับจะมีความผูกพันระหว่างครอบครัวลูกหลานกันเยอะดังนั้นครับการที่จะอายุยืนและแข็งแรงเรามีความผูกพันกันเยอะครับมีผลวิจัยว่าผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ชายหลังจากเกษียณแล้วอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ออกไปเจอกับเพื่อนๆจะมีอายุที่สั้นลงหรือป่วยง่ายครับนี่เกี่ยวข้องเลยนะครับผมไม่ได้พูดนะครับผลวิจัยเป็นคนพูดครับเคล็ดลับข้อที่ 4 คือตรึงภาษาญี่ปุ่นบอกอิกิไกอิกิไกแปลว่าอะไรครับมีคุณค่าในการใช้ชีวิตคำว่าคุณค่าในการใช้ชีวิตมีอยู่ 2 อย่างครับ 1. ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น เช่นนะฮะไปช่วยทำความสะอาดวัดที่ญี่ปุ่นก็มีครับไปช่วยนะครับยกธงข้ามถนนให้กับเด็กๆ เวลาเด็กๆไปเรียนหนังสือนะก็จะมีผู้สูงอายุมายกธงเพื่อให้เด็กข้ามถนนอย่างปลอดภัยเป็นต้น เกี่ยวกับเรื่อง volunteer ไปบริจาคเลือดไปอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วยคนอื่นทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น อิกิไกที่ 2 คือ ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นประโยชน์ต่อผู้คนเป็นที่ต้องการของผู้คนใช่ครับคุณพ่อผมพูดภาษาญี่ปุ่นได้พอไปสอนฟรีใครๆก็บอกว่ามาสอนหน่อยมาสอนหน่อยสอนหน่อยแล้วก็มีคนมาแนะนำว่าอยากจะเรียนต่อที่ไหนยังไงพ่อผมก็จะให้คำแนะนำในการสอนวิธีการไปเรียนต่อต่างประเทศ อย่างนี้สอนฟรีเรียนฟรีก็มีแต่คนรักเขาพอวันเกิดก็จะมีของขวัญมีอะไรมาเอามาให้ ก็แสดงว่าตัวเองมีคุณค่าในสังคม ทั้งหมดนี้พูดมา 4 ข้อ สรุปข้อที่ 1 ก็คืออาหาร ข้อที่ 2 ก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายมีอยู่ 2 ข้อจำได้ไหมข้อที่ 3 คือ communication หรือความผูกพัน ข้อที่ 4 คืออิกิไงเพื่อนๆลองไปทบทวนดูครับ แต่จำได้ไหมว่าที่สำคัญอีกอันก็คืออาหารการกิน สิ่งที่เพื่อนๆกินกันอยู่ส่วนใหญ่กินกันผิดฮะหรือกินขาดสารอาหารบางอย่าง ซึ่งวิธีการกินนี้กับอาหารที่คุณกินจะช่วยทำให้คุณอายุยืนและแข็งแรง ถึงคุณไม่อยากอายุยืน คุณก็จะแข็งแรงและอายุยืนเองโดยปริยาย ซึ่งมีการเปิดเผยมีการประชุมกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ดูตอนที่1ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ต้องเป็นเพื่อนกับผม กติกามีอยู่ 3 ข้อ ผมจะให้ vdo ฟรี ข้อที่ 1 ข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชท แล้วข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนเติมข้อความมาว่าขอ vdo ฟรี ผลวิจัยประชุมอายุยืนระดับโลกตอนที่ 1 แล้วผมจะส่งตอนที่ 1 ให้เพื่อนๆครับสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ เพราะว่านะครับในเพจต่างๆ มีคนติดตามมาประมาณ 2 ล้านคน แต่มีคนดูครั้งละ 20,000 ถึง 200,000 ซึ่งมีคนดูประมาณแค่ 10%เท่านั้น แสดงว่าเวลาผมโพสต์ทีไร AI ก็จะแจ้งเตือนแค่ประมาณ 1%เท่านั้น น้อยไหมครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆขอเป็นเพื่อนของผมแล้ว เวลาผมแจ้งไปหาเพื่อนก็จะไปถึงเพื่อนทุกคนสำหรับคนที่เป็นเพื่อนผม เป็นเพื่อนครั้งเดียวคุณจะได้ข้อมูลตลอดไป แล้วเจอกันในวิดีโอ